มานี่มานี่มานี่ฮัี่น้องัลโหพี่น้องฮัพี่น้องฮังยลพี่น้องฮัวนหลพี่น้องฮัลโหนพี่น้องฮัลลี่นองฮลี่นงนัพี่น้องอัลตหี่นองอี่น้องลโอลพ่นอนล <c oughs> พี่น้อลหลพี่้อฮี้เฮพี่น้องเคยกินแนวน้บน่ี่เปอนฮนิโเดียนกันแต่ว่ามันต่างสีนะพีะ่น้องเั้น้ั่งพี่นอีน้องี่ง สมบ้านนะพี่น้องไงตัวนี้นะเมนได้จากครูจากพาจากปลานะพี่น้องไงธรรมชาติธรรมชา,าติผักเอียงต่างๆนะพี่น้องอันนี้ก็เป็นผักนำ้ำโอ้โหตัวนี้แกงกินเสบได้พี่น้องตัวนี้เมนเห็ดเอียงคอมเมียนโบอบอนบวิวเนี่ยพี่น้องไงเนี่ยอันนี้ก็ไดจากธรรมชาติธรรมชาตินะพี่น้องไงเนี่ยอันนี้ก็ไดจากส่วนเนี่ยมะเขือยาวพี่น้องอันนี้มันได้จากหวยได้พี่น้องตัวนี้นะเนี่ยมะเขือ มีมกักเขือแล้วก็มักนัดโอ้บใบไงนะพี่น้องบใบไงตัวนี้ฮะนะพี่น้องเคยกินเห็ดแนวนี้บ่คอมเมนต์บอกวนวิวเน่ถ้าว่าผู้ใดเคยกินแนวนี้ฮะนะพี่น้องเนี่โอ้อับเลกต์ตืม,มออตัวเอียนเอียนพี่น้องไงเนี่ อันนี้แกเหตุจากไม้นะพี่น้องไงเป็นแอป,ปเขาตัวนี้ฮะนะอีอย่างต่างๆมันได้จากให้จากสวนจากธรรมชาติธรรมชาตินะพี่น้องไงเดี๋ยววนวิวสีพาพี่น้องไปสนบดอีกเติมพี่น้องเดี๋ยววนวิวสีพาทุกคนไปชมบรรยากาศสนบดอีกเติมมานีนะพอดนีวนวิวมาเวมาทักทายสบายดีมาเบิ้งสินค้า ทายนี่นะพี่น้องเไงตอนนี้บนวิวกำลังสี่ต่อไปสวนอ่าวดุดพี่น้องไงบนวิวก็เลยมาเวจอดเข็มทางค่ะพ,พี่น้อง FC ได้ชมบรรยากาศ เขตนำพาบริากาศด,ดีดีนะพี่น้องปุริีวอนวิวบุรีไทยตามเส้นทางตอนเทวาวอนวิวเข้ามาจากตลาดมานี้นะพี่น้องไงส่วนนี้ก็เป็นสวงยามฤดูการทีปลูกนาะดำนานะพี่น้องไงส่วนนี้นะบางเจ้าของก็ยังบไรีดำนาเถอบางเจ้าของก็ได้ดำแล้วะนะบางบอนกะเจ้ากะกำลังทยอยู่พี่น้องไงบางคนก็เลวแล้ว,เ,วเอาเป็นว่าเดียววอนวิวสี่พาพี่น้องไปต่อ <c oughs> ไปหาบา้านสนเผาบ้านภาษาชนนะพี่น้องตอนนี้นะ เขาบุกเส้นทางแดงยามนี้ก็ยามฝนแน,น่ตอนนี้ฝนกะบ,บร่ำตกพี่น้องไงแต่ว่าฝ่ามืดคึมกลางทีจะตกแต่ว่าบอนวิวสีพยายามให้หดบานก่อน <c oughs> เส้นทางแยกนะพี่น้องไงตอนนี้วอนวิวกลางทีจะขึ้นบานพระเจาชนนะพี่น้องตอนนี้นะแยกเส้นทางสบายแล้วพี่น้องตอนนี้นะแต่กี้ที่บอนวิวเคยมากางนี้นะโอ้โหเส้นทางลำบากแหง้งพี่น้อง ไปเบิ้งสัตว์เลี้ยงไข่เจ้าเสียหอดบ้านแล้วพี่น้องต่อนนี้นะวอนวิวเสียหอดบ้านภาษาสนแล้วกเ็เลยว่าแวะจอดเบิ้งสัตว์เลี้ยงไข่เจ้าโอ้โหไปไซสก็เห็นสัตว์เลี้ยงนะพี่น้องไงก็คืคอผ่านมาหลายหลายคลิปทีวอนวิวเคยบอกพี่น้องนะไปไซสบ้านภาษาสนส่วนร้ายม็นการปลูกฟังเลี้ยงสัตว์นะพี่น้องไงปลูกฟังในแลวก็มีสัตว์เลี้ยงในเนี่ยไข่เจ้ากำลังอาบน้ำอยู่พี่น้อง อันนี้แมนตัวควายนี่ขเจ้าอยู่บวกสัตว์ตัวนี้แมนข้เจ้าเลี้ยงเพื่อกินแล้วก็เพื่อคายนะพี่น,น้องไงกรณีอยู่ในครอบครัวมีงอกมีงานในการแต่งดองมัดเค้นสู่ควันเอียงต่างๆแมนจะฆ่าสัตว์ตัวนี้เป็นอาหารนะพี่น้องไงเพราะว่าข้าเจ้าสิได้บอกเราพี่น้องลายๆบนหลายๆที่เป็นพี่น้องแล้วก็เป็นเขกเกยบายบายบนวิวสิไปบ้านก่อนเด้อวิวสิไปบ้านสิหอดบ้านแล้วพี่น้องหอดบ้านแล้วพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งเบิ่งบรรยากาศที่นี่ก่อน บ้านสนเผาบ้านกระมุนะพี่น้องเนี่ยมาเบิ้งสื่อบ้านก่อนแขวงอุดมไซเมืองลาพี่น้องบ้านพาวีบ้านพาวีที่นี่ะนะโอ้เนี่ยมีตาดพี่น้องที่นี่มีตาดได เดี๋ยววอนวิวสีพาพี่น้องไปสม้มไปสมตาดอีกด้วยนะพี่น้องไงอันนี้ก็เป็นบ้านหนึ่งเป็นบ้านที่ว่าีนันกท่องเที่ยวมาไปเที่ยวแล้วไปอาบน้ำอยู่ตาดที่นั่นนะพี่น้องไงตาดห้วยไข่ที่นี่ะนะเดี๋ยววอนวิวสีลงไปบ้านก่อนหลังจากที่วอนวิวลงไปบ้านแล้วสีพาพี่น้องสีพาพี่น้องไปตาดเดเอ้อเออสีพาเอฟซีไปตาดเส้นทางลำบาก อวิวก็สวยดีวิวงามนะพี่น้องฮะอะตัดอาอมตัดมานี่มานี่มานี่เอ้ยรออจรุยยาล cày năm theo phi nồng cày năm theo bon view tớ nãy mà ban rồi nè phi này, này. <laughs> ha ah,

mất đi này thêm nhiều lắm lo vậy lại cho kênh Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn ตอนนี้น้องๆเด็กๆน้าพี่น้องไงน้องๆเด็กๆสิพาวอนวิวไปตาดไปลินตาดนะพี่น้องไงตอนนี้กลังเกมที่จะไปตาดไปอาบน้ำอยู่ตาดเนาะอันนี้ก็จะเป็นนางปุ๋ยเนาะ นี่น้องๆเป็นไกดให้วอนวิวมื้อนี้นะพี่น้องไงกินส้มพี่น้องตอนนี้กินส้มอมัดเลยแซ่บบ่พี่น้องไงแซ่บบ่่แซบกินเบอร์ไหมพี่น้องโอเคไปโตไปตาบโตไปตอนนี้ฮอดสาดแล้วนะพี่น้องไงโอ้โห น้ำเย็นสบายนะพี่น้องไงน้องๆเจ้าอาบปะวอนวิวแล้วเดี๋ยววอนวิวสิไปอาบนะพี่น้องไงยังต่างครับสุดยอดนะพี่น้องทีนี้ก็จะเป็นอีกตาดหนึ่งที่วอนวิวเกิดผานักท่องเที่ยวไปเที่ยวแล้วไปอาบน้ำบ่อนี่นะพี่น้องไงนี่น้องๆเด็กๆกเจ้าอาบน้ำนะพี่น้อง bây ông mùng đại chữ âm ta mụn ¡Qué momo, marrón,